สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรถเทส วันนี้เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับรถกระบะเล็กขวัญใจพ่อค้าแม่ค้าและผู้ประกอบการขนส่งขนาดย่อม ซึ่งถือว่าเป็นตำนานในตลาดรถยนต์เมืองไทยเลยก็ว่าได้ นั่นก็คือ Suzuki Carry 2026 รุ่นใหม่ล่าสุดที่เพิ่งเปิดตัว โดยมาพร้อมกับความเปลี่ยนแปลงทั้งด้านดีไซน์ เทคโนโลยีและสมรรถนะที่ตอบโจทย์การใช้งานในยุคสมัยใหม่ได้ดียิ่งขึ้น หลายคนคงรู้จัก Carry ในฐานะรถกระบะขนาดเล็กที่ใช้งานง่าย ราคาไม่สูงประหยัดน้ำมันและบำรุงรักษาไม่ยุ่งยาก แต่ครั้งนี้ Suzuki ได้ยกระดับให้ Carry ก้าวสู่ความทันสมัยและพรีเมียมมากยิ่งขึ้น เพื่อแข่งขันกับตลาดที่มีความต้องการรถบรรทุกเล็กที่คล่องตัวและมีภาพลักษณ์ที่ดีขึ้น เริ่มกันที่งานออกแบบภายนอก Suzuki Carry 2026 ยังคงใช้คอนเซปต์ความเรียบง่าย ใช้งานได้จริงแต่มีการปรับเส้นสายและดีไซน์ให้ดูทันสมัยและลงตัวกว่าเดิม ด้านหน้ามาพร้อมกระจังหน้าขนาดใหญ่ดีไซน์ใหม่ เพิ่มความแข็งแรงและภูมิฐานไฟหน้าเป็นแบบ LED โปรเจคเตอร์ที่ให้ความสว่างชัดเจนและมีไฟ Daytime Running Light เสริมภาพลักษณ์ให้ดูทันสมัยด้านข้างของตัวรถถูกออกแบบให้มีเส้นสายที่เรียบง่าย แต่สวยงามเน้นความแข็งแรงของโครงสร้างเพื่อรองรับการบรรทุก ด้านท้ายมาพร้อมชุดไฟดีไซน์ใหม่ที่ดูโมเดิร์นและยังคงความทนทาน ใช้งานง่ายตามสไตล์ของ Carry ที่ทุกคนคุ้นเคย แม้ว่าจะเป็นรถบรรทุกเล็กแต่ Suzuki Carry 2026 ก็ให้ความรู้สึกที่ทันสมัยและใส่ใจรายละเอียดมากขึ้น ล้ออัลลอยดีไซน์ใหม่ขนาด 14 นิ้วช่วยเสริมบุคลิกให้ดูสปอร์ตขึ้นเล็กน้อย แต่ยังคงไว้ซึ่งความแข็งแรงและง่ายต่อการดูแลรักษา ขนาดตัวถังยังคงเหมาะสมกับการขับขี่ในเมือง สามารถเลี้ยวได้ง่ายและจอดได้สะดวก ไม่ว่าจะในตรอกซอยแคบๆหรือในพื้นที่ตลาดที่มีผู้คนหนาแน่น เมื่อเปิดประตูเข้าไปภายใน Suzuki Carry 2026 จะพบกับห้องโดยสารที่ได้รับการปรับปรุงใหม่ทั้งหมด แม้จะยังคงความเรียบง่ายเพื่อการใช้งานจริง แต่ Suzuki ได้เพิ่มฟังก์ชันและดีไซน์ให้ทันสมัยขึ้น เบาะนั่งถูกออกแบบใหม่ให้รองรับสรีระได้ดีขึ้น นั่งสบายขึ้นทั้งในระยะทางใกล้และไกล พวงมาลัยดีไซน์ใหม่ที่จับถนัดมือ แผงคอนโซลหน้าถูกออกแบบให้ใช้งานง่าย วางปุ่มควบคุมต่างๆ ในตำแหน่งที่สะดวกสบาย และยังเพิ่มหน้าจอ Infotainment แบบสัมผัสรองรับการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนผ่าน Apple CarPlay และ Android Auto ซึ่งถือเป็นการยกระดับครั้งใหญ่สำหรับรถในกลุ่มนี้ ห้องโดยสารยังคงมีพื้นที่เก็บของให้ใช้งานได้หลากหลาย ทั้งกล่องเก็บของช่องใส่แก้วน้ำและพื้นที่วางเอกสารต่างๆ ที่เหมาะกับผู้ประกอบการหรือพ่อค้าแม่ค้า นอกจากนี้ Suzuki ยังใส่ใจในเรื่องความปลอดภัย โดยมีระบบเบรก ABS ถุงลมนิรภัยคู่หน้า และโครงสร้างตัวถังที่แข็งแรงขึ้นตามมาตรฐานใหม่ สำหรับสมรรถนะการขับขี่ Suzuki Carry 2026 มาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซิน 1.5 ลิตรที่ได้รับการปรับปรุงใหม่เพื่อให้ประหยัดน้ำมันมากขึ้น แต่ยังคงแรงบิดที่เพียงพอสำหรับการบรรทุกและขับขี่ในเมือง กำลังสูงสุดอยู่ที่ประมาณ 96 แรงม้า ส่งกำลังด้วยเกียร์ธรรมดา 5 สปีดที่ไว้ใจได้ และยังคงง่ายต่อการซ่อมบำรุงเหมือนเดิม จุดเด่นคือความทนทานความประหยัดและการบำรุงรักษาที่ไม่ยุ่งยาก ช่วงล่างของ Suzuki Carry 2026 ยังคงถูกออกแบบมาเพื่อรองรับการบรรทุกหนัก โดยด้านหน้าเป็นแบบ MacPherson Strut ส่วนด้านหลังเป็นแหนบที่แข็งแรงทำให้มั่นใจได้ในการขนย้ายสินค้า ไม่ว่าจะเป็นในเมืองหรือวิ่งต่างจังหวัดก็ยังคงมั่นคงและปลอดภัย เรื่องที่หลายคนให้ความสนใจคือราคาจำหน่าย Suzuki Carry 2026 ซึ่งยังคงคอนเซปต์เดิมคือราคาเข้าถึงง่ายเหมาะสำหรับผู้เริ่มต้นธุรกิจ โดยราคาเริ่มต้นคาดการณ์อยู่ที่ประมาณ 395,000 ถึง 420,000 บาทขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยและอุปกรณ์เสริมที่เลือกติดตั้ง ถือว่าเป็นราคาที่แข่งขันได้ในตลาดและเหมาะสมกับสิ่งที่ได้รับ ไม่ว่าจะเป็นดีไซน์ใหม่เทคโนโลยีภายในความปลอดภัยที่เพิ่มขึ้นรวมถึงความทนทานและชื่อเสียงของ Suzuki Carry ที่สั่งสมมานานในประเทศไทย โดยรวมแล้ว Suzuki Carry 2026 ถือว่าเป็นการพัฒนาครั้งสำคัญที่ตอบโจทย์ทั้งผู้ประกอบการรายย่อยและคนที่มองหารถบรรทุกเล็กสำหรับการใช้งานจริง ด้วยดีไซน์ที่ดูทันสมัยภายในที่สะดวกสบายและครบครันมากขึ้น เครื่องยนต์ที่ประหยัดและทนทาน รวมไปถึงราคาที่เข้าถึงได้ง่าย จึงไม่น่าแปลกใจที่ Suzuki Carry จะยังคงเป็นตัวเลือกอันดับหนึ่งในใจของผู้ประกอบการชาวไทยไปอีกนาน และนี่ก็คือรีวิวเต็มๆของ Suzuki Carry 2026 หากใครที่กำลังมองหารถกระบะเล็กคู่ใจไว้สำหรับทำธุรกิจ หรือใช้งานทั่วไป รุ่นนี้นับว่าเป็นคำตอบที่ลงตัวทีเดียวครับ